หนึ่งสิ่งที่มันหายไปจากโลกบาสในปัจจุบันนะ ในยุค เก้าสิบ เนี่ย point guard คือมันสมองของทีม คือคนที่คอย run เกม จ่ายบอลเดินเกม เก้าสิบ สองพัน point guard ยังมีบทบาทที่เด่นชัดมากๆ เราจึงเห็น point guard แบบเมจิกจอห์นสันพาทีมประสบความสำเร็จเจ้าตัวก็เทพมากๆ จอห์นสต็อกตัน จอมจ่ายจอม run เกมของยูทาห์แจ๊ส stevenash จ่ายบอลจนเป็น เอ็ม วี พี และยังมี jasonkidd พาทีมประสบความสำเร็จเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ นี่แค่ point guard ตัวอย่างที่ยกขึ้นมา ในยุค เก้าสิบ สองพัน เนี่ย point guard เป็นหัวใจของทีมมากๆ ทีมไหนมี point guard เก่งๆ ก็จะยกระดับเพื่อนร่วมทีม และก็พาทีมนั้นประสบความสำเร็จ แต่ในปัจจุบันคุณหันไปมองรอบด้าน หาการ์ดจ่ายแท้ๆ pure point guard การ์ดจ่ายที่เปิดป้อนบอลให้เพื่อนเก่งขึ้น ยกระดับทีมขึ้น กลายเป็นว่าการ์ดแบบนั้นได้สูญพันธุ์จาก เอ็น บี เอ ไปเรียบร้อยแล้ว เหตุผลกลใดที่การ์ดจ่ายได้ตายจาก เอ็น บี เอ คลิปนี้มีคำตอบ
ใต้แป้น STORY
ประเด็นแรกนะครับ นั่นคือการเติบโตขึ้นของการ์ดจ่ายที่ต้องทำแต้ม จะเห็นได้ว่าการ์ดจ่ายเด่นๆในยุคปัจจุบัน stephencurry ยิง สาม แต้มเป็นกระบุงเลยยิงก่อนแล้วค่อยจ่าย damianlillard ร่างโคลนของเคอรี่ ยิงไกลๆ run เกมจากการทำแต้ม jamorant แหวกว่ายกระชากทะลุวงใน เน้นทำแต้มวงในเป็นหลัก นี่แค่การ์ดจ่ายที่ยกมาประมาณหนึ่ง แต่จะเห็นได้ว่าการ์ดจ่ายสมัยก่อน การ์ดจ่ายที่ลำเลียงบอลขึ้นมา จ่ายก่อนแล้วค่อยทำแต้ม เริ่มจะหายไป ในยุคปัจจุบันการ์ดต้องทำแต้มก่อน เพื่อเปิดเกมรุก เปิดพื้นที่เกมรุก เป็นคน run เกมรุก วิธีคิดของการ์ดปัจจุบันกับอดีตมันก็ต่างกัน เรื่องที่สอง ตำแหน่งการเล่น เดี๋ยวนี้ตำแหน่งการเล่นหรือว่า position rate มันเปลี่ยนแปลงไป ยกตัวอย่างง่ายๆ ในทีมไหนที่มีลูก้าดอนชิชจำเป็นต้องมี point guard ไหม แทบจะไม่ต้องจำเป็น ลูก้าดอนชิชเป็น point forward เป็นตำแหน่ง small forward ที่ถือบอลลากเอง เล่นเอง ลำเลียงเอง บัญชาเกมเอง และก็จ่ายบอลได้ด้วยตัวเอง ผู้เล่นแบบนี้มีมากมายในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นลูก้าดอนชิช lebronjames จะเห็นได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นเหมือนเป็น point forward ที่จ่ายก็ได้ ทำแต้มก็ได้ ลำเลียงเกมเองก็ได้ point guard ก็จะหายไป และก็ ยุคที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยนั่นคือการมาของ สาม คะแนน ในอดีต point guard เนี่ยจะมีหน้าที่จ่ายบอล center ลำเลียงบอลสั่งเกม และก็ stop ยิงระยะกลาง แต่ตั้งแต่ยุคสมัยของ Stephen Curry สาม คะแนนมันมีค่ามากกว่า สอง คะแนน point guard ต้องเริ่มหันไปยิง สาม คะแนนมากขึ้น การ์ดจ่ายที่ยิงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเบนซิมอนก็เริ่มจะสูญพันธุ์เริ่มจะไร้ค่าใน เอ็น บี เอ และก็วิธีการเล่นมันเปลี่ยนไป ความเร็วของเกมการเล่นกับ spacing จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้บอลมันจะเคลื่อนที่เร็ว บอลจะกาดไปที่ corner corner move swing ไปอีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นการหมุนเวียนจ่ายบอลกันลื่นไหล ต่างจากสมัยก่อน point guard มาลำเลียงบอล เลือกจังหวะการเล่นว่าจะให้ใครจบสกอร์ จะจบที่ center จะจบที่ปีก บอลจะอยู่ที่การ์ดเป็นหลัก แล้วก็ set play แต่เดี๋ยวนี้บอลมัน movement ตลอด มันใช้ระบบและวิธีการ การที่การ์ดสักคนหนึ่งจะมาถือบอลนานๆลำเลียงบอล มันก็จะเริ่มหายไปจากเกมปัจจุบัน รูปแบบการเล่นในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้ว เรื่องต่อมาเนี่ยนั่นคือการเล่นเกมรับ ลองคิดนะ การ์ดสมัย เก้าสิบ สองพัน point guard เนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่รูปร่างเล็ก เลี้ยงบอลคล่อง ลำเลียงบอลดี เอาตัวรอดเก่ง ยกตัวอย่างง่ายๆ ในยุคก่อนเนี่ยก็เป็นไอเซโทมัสอาจจะเป็น stephonmarbury อาจจะเป็นอาเรนไอเวอร์สันอาจจะเป็น stevenash จะเห็นได้ว่า point guard แบบนี้รูปร่างไม่ได้สูงใหญ่ รูปร่างจะเป็นจุดอ่อน ซึ่งในบาสปัจจุบันที่มันเป็นแท็กติกมันเป็นระบบ คุณอาจจะโดนระบบ แก้วิธีการเล่น ปรับวิธีการเล่น คนที่เป็น point guard ตัวเล็ก อาจจะเป็นจุดอ่อนในเกมรับ อาจจะเป็นจุดที่โดนล่า เมื่อเกมรับไม่ดี โค้ชก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่น เปลี่ยนตัวเล่นเกมรับ การจ่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรูปร่างเล็กกว่าคนอื่น และจะเป็นบ่อในเกมรับ การเล่นเกมรับที่อ่อนก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ค่อยๆหายไป และก็ปัจจุบันบอลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ point guard เป็นหลักแล้ว ในยุค สองพันสิบ เป็นต้นมา บอลมักจะอยู่ที่ star คุณนึกถึงเควินดูแลนต์ตอนที่อยู่โกลเด้นสเตทวอริเออร์ลากบอลจากล่างขึ้นบน และก็จบด้วยตัวเองคาวายเลนาร์ดถือบอลเรียกสกรีนลุยเอง ยิงระยะกลาง รับจบได้ด้วยตัวเอง ลูกาเดนชิตเรียกบอลเองทำเกมเอง run เกมเอง เจสันเททัมมีบอลก็เจาะเอง ลุยเองทำแต้มเอง ไม่ต้องมีคนมาเปิดป้อนบอลเหล่า star มักจะลากเอง ชงเองกินเอง point guard เลยลดบทบาทลงไป กลับกลายเป็นปีกที่ได้รับบทบาทมากขึ้น และก็อีกหนึ่งอย่าง การเล่นของ big man ที่มันหายไป ในยุค สิบ ปีหลังเมื่อ small ball มีผลต่อโลกบาสเกตบอล big man เซนเตอร์ตัวใหญ่สมัยก่อนจะต้องมีเซนเตอร์ตัวใหญ่ตัว power forward ตัว ตอนนี้มันเริ่มหายไปเซนเตอร์ตัวใหญ่ถูกลดมาเป็นเซนเตอร์ตัวเล็ก เพราะเกมมันเคลื่อนที่มากขึ้น ตัวใหญ่จะวิ่งช้าอุ้ยอ้าย แล้ว point guard มีหน้าที่หนึ่ง job ที่มันสำคัญมากทำเกมยัดบอลให้ผู้เล่นวงในจบใต้แป้น แต่วิธีการเล่นแบบนี้มันเก่าไปแล้ว และผู้เล่นวงในตัวใหญ่ก็เริ่มจะหายไป หนึ่งในตำแหน่งหนึ่งในหน้าที่ของ point guard ก็เริ่มจะไม่จำเป็นในบาสยุคปัจจุบัน และก็ยุคปัจจุบันการพัฒนาผู้เล่น จะเห็นได้ว่าการฝึกผู้เล่น Academy ทุกคนต้องเลี้ยงดี จบสกอร์ดี ทุกคนถูกฝึกมาเป็น combo guard เป็นการ์ดที่พลิ้วการ์ดที่ไหวการ์ดที่จบสกอร์เก่ง ตอนนี้บาสเกตบอลมันเป็นเรื่องของ combo guard ไปแล้ว มันไม่มีการฝึกเล่นแบบเล่นกันเพื่อเล่นเป็นทีม เล่นเพื่อยกระดับเพื่อร่วมทีม วิธีการเล่นแบบนั้นมันเก่าไปแล้ว รวมถึงข้อที่ สิบ มูลค่าการตลาด คุณลองย้อนกลับไปง่ายๆนะ การจ่ายเก่งๆ สมัยก่อน สต็อกตัน คุณว่าเขามี value มากขนาดไหน ขนาดเป็นการจ่ายที่ดีที่สุดตลอดกาล Stevenash อะกระโดดเด่นประมาณนึง แต่ point guard เนี่ยมันจะไม่มีมูลค่าสูงมากนัก ถ้าเทียบกับผู้เล่นที่ทำแต้มเก่งๆ แล้วปัจจุบัน point guard ทำแต้มได้ คุณดู stephencurry โอ้โห ดังทะลุโลก jamorant เล่นแบบหวือหวาทะลุทะลวงเป็นหลักเน้นไฮไลท์ ก็กลายเป็นที่นิยม Damianlillard การ์ดที่ยิงไกลเก่งๆ ก็กลายเป็นดาวเด่น จะเห็นว่าการ์ดที่เป็น combo guard การ์ดที่ทำแต้มด้วยจ่ายด้วย จะมีมูลค่าสูงกว่าการ์ดแบบธรรมชาติ เอาแหละนี่คือประเด็นหลักๆนะที่ point guard ธรรมชาติ เริ่มตายไปจาก เอ็น บี เอ แล้วผมก็เกิดความสงสัยว่าแล้ว point guard ในแบบปัจจุบันเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันต้องย้อนไปในยุค สองพัน ในยุค สองพัน เนี่ยการ์ดที่เริ่มทำแต้มมากกว่าจ่ายบอลเริ่มจะมีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอเลนไอเวอร์สันทะลุทะลวงเข้าหาห่วงดีเจาะใต้แป้นดี รวมถึง stephonmarbury ก็เป็นการ์ดที่ทำแต้มเก่งมากกว่าจ่ายบอล รวมถึงสตีฟฟรานซิสก็เป็นการ์ดสายลุยเช่นกัน จะเห็นได้ว่าในยุค สองพัน เนี่ยเริ่มจะมี combo guard ให้เห็นในลีกบ้างประปราย และในยุค สองพันสิบ จุดที่มันพลิกประวัติศาสตร์เลยเนี่ยนั่นคือการเกิดของ stephencurry พอ stephencurry กลายเป็นติดลมบน เป็นโมเดลที่ใครก็อยากเดินตาม เป็นคนที่ยิง สาม แต้มเปลี่ยนโลก และการวิเคราะห์เริ่มเห็นแล้วว่า สาม แต้มมีค่ากว่า สอง แต้ม และการเล่นเร็วของเคอรี่ pace เกมที่มันเร็วขึ้น ทุกคนในลีกก็ต้องตาม ทำให้การ์ดเนี่ยต้องเป็นการ์ดทำแต้ม การ์ดแบบเดิมก็จะถูกลดบทบาทกลายเป็นตัวสำรอง และในยุค สองพันยี่สิบ การ์ดคลาสสิกแบบนั้นแทบจะไม่เป็นตัวจริงในลีกเลย rajonrondo จ่ายดีขนาดไหนมันสมองขนาดไหน ก็กลายไปเป็นแค่ backup และก็ในยุคต่อมาเนี่ยก็คือ point guard ธรรมชาติ เริ่มไม่มีบทบาทใน เอ็น บี เอ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันเดมิลเลอร์นะครับ อดีตการ์ดใน เอ็น บี เอ เนี่ยก็ได้แชร์เรื่องนี้นะ เขาบอกว่าตอนนี้เขาทำเด็กเป็นหลัก เขาเห็นเลยว่าโลกของบาสเกตบอลเนี่ยมันเปลี่ยนไป มันมีลูกของเพื่อนเขายังพยายามเล่นเป็นการ์ดคลาสสิกอยู่ เล่นเพื่อเพื่อนร่วมทีมจ่ายบอลถูกต้อง run เกมได้ดี แต่มันไม่เป็นผลดีกับเด็กเลย มันกลายเป็นว่าไอ้คนที่เป็น combo guard เล่นหวือหวาทำแต้มเก่ง ไอ้พวกนั้นเนี่ยมันมีสถิติส่วนตัว สถิติมันแบบทำแต้ม สี่สิบ ทำแต้ม สามสิบ จ่ายบอลห้า แม้ว่าชนะแพ้ไม่รู้นะ แต่ผลงานส่วนตัวเนี่ยมันเอาไปยื่นขอทุนได้ แต่กลับกันกับลูกเพื่อนเขาที่เล่นให้ทุกคนเก่งขึ้น แต่ผลงานในสถิติไม่เด่นชัด การไปขอทุนมันก็ยากลำบาก มันทำให้ว่าโลกปัจจุบันเนี่ยทุกคนต้องเล่นเพื่อไฮไลท์ เล่นเพื่อสถิติ การเล่นเพื่อความถูกต้องแบบ point guard มันก็เลยตายไปจาก เอ็น บี เอ มันก็เลยตายไปจากวงการบาส เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าบาสแบบเดิมเนี่ยมันจะกลับมาเมื่อไหร่ การ์ดที่เล่นเพื่อยกระดับทีม อาจจะตายจากวงการบาสก็เป็นได้ เพราะทุกคนเน้นไฮไลท์ rajonrondo ก็บอกเหมือนกันบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เห็นแล้วว่าตอนนี้ทุกคนไปโฟกัสเรื่องการทำคะแนน ไม่ได้คิดถึงการ์ดแบบเดิม การ์ดแบบ โอ จี การ์ดแบบที่เล่นจ่ายบอลสวยๆ ยกระดับเพื่อนร่วมทีมทำให้ทั้งหมดเนี่ยดีขึ้น ไอ้แบบนั้นเนี่ยคนเริ่มไม่ได้สนใจและเน้นมองกันที่เป็นแต้มเป็นหลัก เขาบอกว่าบางทีเนี่ย point guard ที่ยกระดับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยอาจจะตายจาก เอ็น บี เอ แล้วจริงๆก็ได้ แล้วคุณล่ะ คิดถึงไหมการ์ดคลาสสิกที่จ่ายก่อนยิงทำให้เพื่อนเก่งขึ้น แล้วคุณคิดว่าการ์ดแบบนั้นยังมีบทบาทยังสำคัญต่อโลกบาสอยู่ไหม หรือเป็นแบบโลกปัจจุบันมันถูกต้องแล้ว คอมเมนต์แชร์ความคิดกันนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เจ็ดหมื่นละยังไม่ไปถึงแสนสักที